สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเหรียญข้าวหลามตัดลอยปี หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับมาฝากเพื่อนๆ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะเพื่อนๆนะ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับเพื่อนๆ เหรียญเป็นผิวไฟนะครับกรอบกระจกก็เลยจะถ่ายยากนิดนึงนะเพื่อนๆนะให้ให้อภัยนะเพื่อนๆนะ ใครอยากเป็นนะครับอยากดูว่าเขาเล่นกันยังไง นะครับเขาซื้อขายกันยังไงครับบล็อกไหนนะครับก็ขอให้เพื่อนๆตามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้ความสำคัญของพิมพ์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ นะครับจำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ มีหน้าผากนะครับมีเส้นหน้าผากเห็นไหมครับเพื่อนๆเส้นหน้าผากคิ้ว จมูกโด่งมากนะครับจมูกโด่งปีกจมูกนี่จะคมๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ปากเห็นไหมครับ แกะได้สวยเลยนะครับแกะได้ลึกนะครับ แล้วก็ดูเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเป็นเนี่ยการแกะบล็อกเห็นไหมครับ ช่องนี้เห็นไหมครับ นะครับเส้นไหปลาเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเส้นไหปลาเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับความคมของพระนะพระเป็นพระปั๊มนะเพื่อนๆนะ พระปั๊มเห็นไหมครับคม เพื่อนๆดูนะครับแขนนี่เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนี่เห็นไหมครับ มีเส้นแตกเห็นไหมครับเนี่ย มีเส้นพาดตรงนี้ นี่ครับเส้นพาดตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยมีเส้นพาดอยู่ คล้ายๆริวจีวรนะเพื่อนๆนะเนี่ยมีเส้นพาดอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยชัดอันนี้อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนเนี่ย ครับมาดูตัวหนังสือนะดอเด็กเนี่ยจะมีจุดอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะ จุดนี้กับตัวดอเด็กเนี่ยจะไม่ติดกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็สระอูเห็นไหมครับมีเส้นแตกเห็นไหมครับ สองเส้น สระอูนะครับมีเส้นแตก เห็นไหมครับดูธรรมชาติของตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆธรรมชาติตัวหนังสือการแกะตัวหนังสือนะ แกะเส้นตรงนี้ คมเลยนะครับเพื่อนๆอ่า นะครับคำว่าหลวงเห็นไหมครับ เห็นหอหีบไหมครับเนี่ยแกะพาดมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย แกะพาดนี่มา เห็นไหมครับเนี่ย แกะตัวหนังสือพาดมาเลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับนี่สระเอ จะมีเส้นแตกอยู่ เห็นไหมครับ เพื่อนๆพิจารณานะครับพระปั๊มนะครับเห็นไหมครับ พระปั๊มขอบเนี่ย เห็นไหมครับ คมมากเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ
นั่งทำอยู่ค่ะอืมค่ะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมดูขอบนะครับ ขอบพระปั๊มผิวไฟนะครับ ผิวไฟ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดู
ผีเสื้อเหรอครู
ดูธรรมชาติของพระปั๊มนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเป็นเนื้อเกินปื้นปื้นหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยขยับดูนะตรงนี้จะมีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ จะมีเนื้อเกินและมีเส้นหลางๆขึ้นตรงนี้ นะครับ แล้วถ้าดูมุมนี้เนี่ยตรงนี้จะมี แองอยู่นิดหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีแองอยู่นิดหนึ่ง ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่า นะครับแล้วแล้วที่ผมบอกนี่เห็นไหมครับ ตัวหอยหีบนะครับที่แกะทับกันเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆนะ อ่า พระจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับเพื่อนๆ ครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับคอปิ้น คอปิ้นนี่เกิดจากการปั๊มนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เกิดจากการปั๊ม หูนะครับเจาะจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับเพื่อนๆจะปิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ยันตรงนี้จะมีเนื้อเนี่ย แกะนูนขึ้นมาสองตัวนี้ครับ จะมีเส้นแกะนูนขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะค่อยๆไล่ดูนะ แล้วก็ดูขอบข้างไปด้วย เห็นไหมครับขอบข้าง เห็นไหมครับร่องรอยการปั๊มเห็นไหมครับเสี้ยนกระจายไป เห็นไหมครับ ดูหัวตัวอักษรนะครับ หัวนี่เป็นลูกน้ำเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับธรรมชาติของผาปั๊ม เห็นครับผิวพระ ดูนะครับ คำว่าหนึ่งร้อยปีดูหัวเลขหนึ่งคำว่าหนึ่งร้อยปีดูหัวเลขหนึ่งนะครับเป็นลูกน้ำเลยเห็นไหม นี่แล้วก็จุดนี้อีกจุดนึงนะครับ จะมีเส้นแตก ตรงนี้นะครับไปในเลขศูนย์ตัวหลังนี่นะ นี่ก็จุดจ่ายตังเลยนะครับเพื่อนๆอ่า เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆกดกระดิ่งติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครนะเพื่อนๆนะ แชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆคนที่ยังไม่เป็นหรือว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเล่นกันยังไงนะครับ ก็จะได้ดูเป็นกันนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นแล้วก็ ถือว่าได้ทบทวนกันนะครับเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆตรงนี้ถ้าเพื่อนๆขยับดีๆนะ จะมีเส้นวิ่งตรงนี้ นะตรงนี้นะ จะมี และบล็อกที่ดูง่ายๆตรงนี้จะเป็นพรุนๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย จะมีรอยพรุนๆอยู่ นะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับเพื่อนๆค่อยๆขยับนะ ถ้ามองท่าตรงอาจจะไม่เห็นนะครับตอนเราขยับนิดนึงเห็นไหมครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูขอบตัดนะครับเพื่อนๆเป็นไฮไลท์เลย นะครับ ตรงคำว่าเอี่ยมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยตัดตรงนี้ ตรงตัวมอม้าเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมไม่ชัดแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับบ้างนี้นะครับเพื่อนๆรอยตัดตัวนี้ ตัวหัวมอม้าแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะ เห็นไหมครับนี่รอยตัดตัวนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นจุดตายเลยนะครับเป็นจุดใจตังเลย เห็นไหมครับผมจะไล่ให้เพื่อนๆดู พระปั๊มนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เห็นไหมครับตัดขาดเลยนะครับ นี่ก็มีอีกรอยหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ หรือว่าจับตรงนี้ก็ได้ครับตรงคำว่าปูก็จะมีเส้นสองเส้นนี้ ปั๊มเกือบขาดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นิดเดียว มาหักตรงนี้นิดนึงนะครับ
โอ้ยเปิดแอร์ที่ไม่ได้เปิด
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรายละเอียดดีกว่าเรื่องขอบตัดอะบางทีมองแล้วไม่ พอมองแล้วมองไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะเอาอีกสองเรียนให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆรอยตัด ไม่รอยตัดเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ รอยตัด อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตัดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคล้ายๆขอบสตางค์เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ตรงฟังคำว่าเอี่ยมนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเนี่ยตรงตรงนี้ตรงคำว่าปูนะด้านด้านบนเนี่ยนะครับเพื่อนๆคำว่าปูเส้นนี้เห็นไหมครับ รอยตัดจะตรงกันนะเพื่อนๆนะ เกิดจาก ตัวตัดตัวเดียวกันรอยจะตรงตรงกันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ธรรมชาติของพระปั๊มนะครับ ปั๊มขาดในตัว ปั๊มเกือบเกือบขาดนะครับเหลือนิดเดียวแล้วมาหักนะครับเพื่อนๆ ธรรมชาติของการปั๊มรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะ ต้องจำรอยตัดให้ให้แม่นนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับเพื่อนๆนะ ถือว่าพอสมควรแล้ว นะครับ ใครยังไม่เป็นก็เป็นงานนี้แหละ ซื้อได้งานนี้แหละ หลังจากงานนี้ซื้อได้เลย คนที่เป็นแล้วก็ถือว่า ได้ทบทวนนะครับเพื่อนๆนะ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ